ไอ้หนู
อะไร
โลงศพเขาไม่ได้มีไว้ใส่คนแก่นะเว้ย
เขาใส่อะไร
เขาใส่คนตาย
เออจริงเว้ย
มันไม่แน่หรอก
ไม่แก่ไม่เด็กนะ
เด็กๆนี่อาจจะตายวันนี้ก็ได้
เฮ้ยนี่ยังไม่ตายเลยทำไมกลิ่นคุ้งเลยอะ
เอ๊ะตอนนี้
อะไร
เขาว่าข้าจะไปพักผ่อนแล้วนะ
ยัง
ยังอีกเหรอ
เราทำเพลงปรัชญาในหลวงด้วยกัน
อ๋อ
สักหน่อยสักหน่อยปรัชญาในหลวง
โอเค
ในหลวงท่านกล่าวว่า
ยิ่งทำยิ่งได้
ยิ่งให้ยิ่งมี
ยิ่งให้ยิ่งมี
โอเวอร์โลสซิสเกนยิ่งทำยิ่งได้
วันนี้ เราสองคนเนี่ยใจปั้ม แจกสร้อย
แจกสร้อย
วันนี้แจกสร้อยเลย
ของใคร จะให้แจกของใคร
ใครอยากได้สร้อยยกมือขึ้น
โอ้โห
โอ้โห
เรื่องจริงฮะเรื่องจริง
ประมาณ400กว่าเส้นนะฮะ
ฮะ
เรื่องจริงครับแจกสร้อยจริงฮะ
เอานี่แกมาแถมให้เหรอ
ผมเฝ้าอยู่นานแล้วไอ้รอตรงสร้อยนี่แหละ
พวกเรามีความภาคภูมิใจมากที่ได้เขียนเพลงปรัชญาในหลวงในหลวงให้ปรัชญาไว้อย่างเลยหลายอย่างเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเขียนเพลงในหลวงเทิดทูนท่านทำงานเหน็ดเหนื่อยแต่เราไม่เราเอาปรัชญามาเขียนเป็นเพลง ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมียังไม่พอนะ ความขาดแคลนไม่เป็นปัญหาถ้ามีปัญญาและความอดทน นั่นก็ใช่ และเราก็ได้เขียนเป็นเพลง
เดินทีละก้าว
เดิน
กินข้าวทีละคำ
ทำทีละอย่าง นั่นก็เป็นเพลงเดี๋ยวเราร้องให้ฟังนะ
เป็นเพลงหมดแล้วฮะ
ฮะ แต่ก่อนที่จะร้องเพลงปรัชญาในหลวงผมมีพระมาให้วงบูรพาเดี๋ยวรับมอบก่อนรับมอบพระก่อน จะได้เอาไปไว้ในส่วนของวงนะครับ
เดี๋ยวก็วง
มาไม่ต้องร้อนไม่ต้องร้อนพี่ไม่ต้องร้อน เอามอบกัน
อาซุยนะอาซุย ใช่ครับ จับภาพฮะจับภาพ
เอาวงบุรพาวงบุรพามาถ่ายมาถ่ายมาเอาวงบุรพามาเอา พี่ตุ้ยมา เหรอ แล้วนั้นรวมเราอยู่วงบุรพาไหมวันนี้ อยู่นะเอามาถ้ารวมมา กล้องอยู่ทางโน้นกล้องอยู่ทางโน้น อันนี้แหละครับ
ไอฝนอยู่ไหนครับไอฝนครับ
พี่ชายถั่วและนะครับอันเนี้ยถั่วงอก
ไอฝนครับ ขอเสียงไอฝนหน่อยแล้ว
ไอ้ฝนเชิญครับเชิญครับ
โดสโดลซิโกโรนิซิปัสกะ
คุณพ่ออยู่ไหมคุณพ่อ
นะครับ
คุณพ่อบอกได้องค์ละหมื่นไปแล้ว พอหลับไปแล้วนะพ่อกับแม่ให้องค์ละหมื่นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ครับเดี๋ยวให้ยังมียังอยู่เรียบร้อยนะเรียบร้อยนะ โอเคครับเอาถ่ายได้ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลยเชิญครับ จับได้ครับไม่ร้อนครับ
โมทนาสาธุพร้อมกันนะครับสาธุขอบคุณทุกท่านครับ
พระบูชานะครับพระบูชาครับผม
ขอบคุณไก่แมลงสาบนะครับสุดยอดเลย
ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีมันเป็นศักดิ์ศรีของคนที่มีน้ำใจยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีมันเป็นศักดิ์ศรีของคนที่มีน้ำใจ ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีมันเป็นศักดิ์ศรีของคนที่มีน้ำใจยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีมันเป็นศักดิ์ศรีของคนที่มีน้ำใจ ยิ่งให้ไปก็ยิ่งได้มา ปรัชญาที่พ่อเราให้เรียนรู้ศึกษากันให้เข้าใจเกิดความเลื่อมใสและมีใจศรัทธายิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีมันเป็นศักดิ์ศรีของคนที่มีน้ำใจยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีมันเป็นศักดิ์ศรีของคนที่มีน้ำใจ ทานังคือการให้ทานเพราะต้องสืบสานให้มีการพัฒนาจิตใจของเราต้องมีเมตตาร่วมแก้ปัญหาช่วยพ่อฟ้าของเราเอ้ายิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีมันเป็นศักดิ์ศรีของคนที่มีน้ำใจยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีมันเป็นศักดิ์ศรีของคนที่มีน้ำใจ คนไทยเลือดเนื้อเชื้อไทยรักแผ่นดินไทยอย่าได้โง่เขลา เพื่อชาติเพื่อแผ่นดินของเราเราพร้อมน้อมเกล้าเพื่อพ่อเรายอมพลียิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีมันเป็นศักดิ์ศรีของคนที่มีน้ำใจยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีมันเป็นศักดิ์ศรีของคนที่มีน้ำใจ ยิ่งให้ไปก็ยิ่งได้มาสัจธรรมนำพาให้แต่สิ่งดีๆสร้างกุศลสร้างบารมีคิดดีทำดีชาตินี้ก็สุขใจยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีมันเป็นศักดิ์ศรีของคนที่มีน้ำใจยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีมันเป็นศักดิ์ศรีของคนที่มีน้ำใจโอ้ยโอ้ เด้อเด้อเด้อ
ใครอยากได้สร้อยเตรียมตัว
คนไทยเลือดเนื้อเชื้อไทยรักแผ่นดินไทยอย่าได้โง่เขลา เพื่อชาติเพื่อแผ่นดินของเราเราพร้อมน้อมเกล้าเพื่อพ่อเรายอมพลียิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีมันเป็นศักดิ์ศรีของคนที่มีน้ำใจยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีมันเป็นศักดิ์ศรีของคนที่มีน้ำใจ ยิ่งให้ไปก็ยิ่งได้มาสัจธรรมนำพาให้พบแต่สิ่งดีๆสร้างกุศลสร้างบารมีคิดดีทำดีชาตินี้ก็สุขใจยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีมันเป็นศักดิ์ศรีของคนที่มีน้ำใจยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีมันเป็นศักดิ์ศรีของคนที่มีน้ำใจ ลุงสุเวศพร้อมจะแจกสร้อยยัง
ใครจะรับสร้อยยกมือขึ้นครับ เราจะแจกสร้อยแล้ว
สร้อยนักดนตรีเป็นอย่างนี้นะเอาเตรียมรับ ยิ่งทำยิ่ง รับอย่างเงี้ยยิ่งทำยิ่ง ยิ่งให้ยิ่ง มันเป็นศักดิ์ศรีของคนดีมีน้ำยิ่งทำยิ่ง ยิ่งให้ยิ่ง มันเป็นศักดิ์ศรี โอ้โหเบาไปแรงกว่านี้อีก ให้สมกับงานบูรพาหน่อย เอ้ายิ่งทำยิ่ง ยิ่งให้ยิ่ง มันเป็นศักดิ์ศรี
ของคนมีน้ำใจ
เอ้ายิ่งทำยิ่ง ยิ่งให้ยิ่ง มันเป็นศักดิ์ศรี
ของคนมีน้ำใจ
เยี่ยม ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีมันเป็นศักดิ์ศรีของคนที่มีน้ำใจยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีมันเป็นศักดิ์ศรีของคนดี มีน้ำใจ
ในใครได้สร้อยบ้างยกมือขึ้นดิ โอ้โหได้สร้อย
บัดเจือละบัดเจือละ
ได้สร้อยไหม
ผมมาพยายามมาลองแต่หัววันละ
ได้
สรุปว่า400เส้นอด
วงบูรพาอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์กันมากนะ
เออ
หน้าดำค่ำเครียดกันหมดแล้ว
เออ
หน้าดำกันทุกคนเลย
ผมไม่ใช่ดำแต่หน้านะ
อะไรล่ะ
ไอ้นั่นก็เขียว
เฮ้ย
รักแร้รักแร้
เอาละ ก็เรียกเตา
เออ
ไอ้เตาก็ดองแตก
อ๋อดูแลอยู่นะฮะ
เดี๋ยววันนี้เรามี แผ่นมาแจกนะฮะ
อะไรไหม
ของนุขายใช่ไหมแต่ของผมแจก
อ่า <laughs>
เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ จำท่านจงจำถ้าจะทำก็ทำทีละอย่าง เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ จำท่านจงจำถ้าจะทำก็ทำทีละอย่าง ชาวนาของเราแต่ก่อน ไม่ยอกย้อนตามวิถีแนวทาง ธรรมชาติร่วมเราสรรสร้างเป็นตัวอย่างอยู่แบบพอเพียงมีข้าวอยู่ในนา มีปลาอยู่ในน้ำตามหลักของสัจธรรม น้อมนำไม่ลำเอียงชีวิตคือธรรมชาติอย่าประมาทและก็อย่าเสี่ยง ชาวนาไทยพลาดท่าล้มเอียงเพราะเพียงหลงเชื่อสื่อกระพือมาให้เราใช้สารเคมี บอกว่าดีบอกว่าเลิศนักหนา เราหลงเชื่อเหมือนโดนเบื่อยา อานิจจานาสังเวชเกษตรไทย เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ จำท่านจงจำถ้าจะทำก็ทำทีละอย่าง
ใครจะเอาสร้อยอีกไหม
เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ จำท่านจงจำถ้าจะทำก็ทำทีละอย่างชาวนาของเราแต่ก่อนไม่ยอกย้อนตามวิถีแนวทาง ธรรมชาติร่วมเราสรรสร้างเป็นตัวอย่างอยู่แบบพอเพียง มีข้าวอยู่ในนา มีปลา อยู่ในน้ำตามหลักของสัจธรรม น้อมนำไม่ลำเอียงชีวิตคือธรร ชาติอย่าประมาทและก็อย่าเสี่ยงชาวนาไทยพลาดท่าลมเอียงเพราะเพียงหลงเชื่อสื่อกระพือมา ให้เราใช้สารเคมี บอกว่าดีบอกว่าเลิศนักหนา เราหลงเชื่อเหมือนโดนเบื่อยา อนิจจานาสังเวชเกษตรไทย เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ จำท่านจงจำถ้าจะทำก็ทำทีละอย่างลุงสเวทจะแจกสร้อยอีกไหม
ใครต้องการรับสร้อยยกมือขึ้น เฮ้ยคราวนี้ไม่ยกเลยเว้ยเฮ้ย
กลัวโดนหลอกอีกแล้ว อ่ะ เดินทีละ
กินข้าว
จำ ถ้าจะทำ เฮ้ยนี่คนมันหนีกลับหมดแล้วเหรอส่งไปไปดูหน่อยนี่มีคนป่ะเนี่ย เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำจำท่านจงจำถ้าจะทำก็ทำทีละอย่าง บูรพาพร้อมยัง พร้อมแล้วนะ ผมจะหนีแล้วนะ เอาละครับเดี๋ยวยังไงก็พบกับ วง บูรพาวิถี ขึ้นตรงทางด่วนชลบุรี <laughs> ไม่ใช่เหรอ อ้าวเสียงปรบมือดังๆให้บูรพาอีกครั้งครับ